เบื่อหน้าเก่าจะมาเอาหน้าใหม่ค่ะน้องแบงค์วันนี้นะคะจะมาเปลี่ยนจมูกนะคะ ใส่ซิลิโคนตัวใหม่นะคะ เปลี่ยนทรงใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำคางเพิ่มค่ะสวัสดีค่ะ พี่เข็มเองค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ MST Clinic เช่นเดิมนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้มาทำงานนะคะ ตามมาดูกันเลยนะคะ ว่าพี่เข็มจะมาทำอะไร ตามมาเลยค่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ MST Clinic ค่ะ จบตรงนี้ไม่ต้องเปิดผ้าม่าน
โอเคจบ
ค่ะห้อง consult ค่ะอ่ะน้องแบงค์สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับพี่เข็ม
วันนี้พี่เข็มจะมาเป็นลูกค้านะคะ ลองดูซิว่าวันนี้จะมาทำอะไรนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ
อาเชิญนั่งก่อนเลยครับผมอันนี้ด่านแรกจะเป็นห้อง consult เนาะพี่เข็มก็ต้องเจอการ consult
ถูกต้อง
แบบเป็นการแนะนำ
แต่วันนี้นะคะจะมาเป็นลูกค้านะคะได้ไม่ได้มาเป็นเจ้าหน้าที่นะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่เข็มจะมาเปลี่ยนอะไรในใบหน้านะคะ
จริงเหรอ วันนี้พี่เข็มจะมาทำอะไรอีก
ทำอะไรดีนะ เบื่อหน้าเก่าจะมาเอาหน้าใหม่ค่ะน้องแบงค์วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เข็มจะมาทำอะไรซูมเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ อันดับแรกวันนี้นะคะ ที่จะมาเปลี่ยนก็คือจะมาเปลี่ยนซิลิโคนจมูกใหม่ค่ะ เบื่อของเก่าแล้ว อยากจะใส่ตัวใหม่นะคะ ของเดิมถามว่าสวยไหมสวยสวย แต่อยากสวยอีก
อยากสวยอีก
วันนี้นะคะจะมาเปลี่ยนจมูกนะคะ ใส่ซิลิโคนตัวใหม่นะคะ เปลี่ยนทรงใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำคางเพิ่มค่ะ
จริงเหรอ
จริง
โอเค
วันนี้ทำสองอย่างเลยนะคะ อยากจะเปลี่ยนหน้าตัวเองนะคะ ให้เป็นหน้าใหม่ไปเลย ด้วยการแก้จมูกนะคะ พร้อมเสริมคาง แต่ของพี่เข็มนะคะ จะเป็นงานแก้ ก็เคยเคยฉีดฟิลเลอร์มาก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นงานขูดฟิลเลอร์พร้อมเสริมคางนะคะ วันนี้ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่เนาะก็มาจะมา consult ตัวเองนะคะ
อ่ะ consult เลยทดสอบ
เลือกทรงตัวเองนะคะ วันนี้จะเป็นทรง slope ปลายพุ่งนะคะ เน้นหน้าหวานๆละมุนละมุนค่ะ ส่วนคางได้เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นคางทรง V shape นะคะ สวยไหมล่ะ สวยไหม ต้องดูในกระจกนี่นี่ค่ะ ต้องสวยแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก พร้อมแล้วค่ะ ใกล้เวลาทำแล้วค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมารอดูหลังทำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังแก้จมูกพร้อมขูดฟิลเลอร์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทรงสวยถูกใจพี่เข็มมากเลย ปังไม่ไหวแล้วจ้า